สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งพอเพียง วายพีพี รถมือสองเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ มื้อนี้น้องกุ้งมีรถเข้าใหม่มานำเสนอคือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6G ปี 2016 นะคะนะตัวนี้ราคาของเฮาอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับลูกค้ามีเครดิตนะคะคันนี้จัดได้เต็มจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้ไกลไกลเนี่ยคือบ่ว่าสิเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนาะค่ะเนาะนี่เขามีไฟแนนซ์บริการถึงที่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ บ่ต้องกังวลเลย ในส่วนของตัวรถเดี๋ยวเฮาพาชมทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮาพร้อมแล้วเข้ามาเบิ่งใกล้ๆกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าเนาะค่ะเนาะกระจังหน้าของเฮาตัวนี้ก็จะออกแบบให้มาให้แบบสวยงามเลยเนี่ยยิ่งยาวไปถึงไฟด้านหน้านะคะให้อารมณ์แบบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตเนาะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟตัวนี้ก็มีมาพร้อมไฟ daylight นะคะเนาะในกรอบไฟก็ยังใสสว่างสวยงามนะคะเนาะใสปิ้งเลยโอเคค่ะ ถัดมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นในส่วนของล้อ ล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กมาจากโรงงานแล้วนะคะ ขอบ 16 เนาะโตยาง ยางก็สิได้เป็นยางดันล็อปปี 2020 นะคะพี่น้องเนาะ ดอกยางนี่ ถือว่าใส่งานได้อีกประมาณ 2 ปี 2 ปีเลยก็ว่าได้เนาะ โอเคค่ะ ถัดมาเรื่อยๆค่ะ มองข้างก็มาพร้อม ไฟเลี้ยวจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะเนาะ ส่วนของกุญแจนะคะเนาะ กุญแจตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ push start smart entry นะคะ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆพี่น้อง เบิ่งเด้อหนูสิอธิบายให้เบิ่ง กด ปึ๊บ อันนี้คือการล็อกนะคะเนาะ ล็อกรถปรับกระจกอัตโนมัตินะคะ วิธีการปลดล็อกก็คือง่ายๆ แค่เฮาสอดมือเข้าไปตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเปิดเลยเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวสิมาเบิ่งโครงสร้างกัน ก่อนนะคะเนาะโครงสร้างของเฮาของเฮารับประกันรถสวยรถเดิมเนาะค่ะเนาะ บ่มีชนนะคะ การันตีเขียนลงในใบจองได้เลย ในส่วนของซอกนะคะ เข้าเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าเดิมขนาดไหนน็อตบ่มีถอดเนาะค่ะเนาะ น็อตบ่มีถอดสักจุดนะคะเนาะ โอเคมาเบิ่งในส่วนของ เม็ดอาร์คนำค่ะน้องละ เม็ดอาร์ของเฮาอยู่ครบนะคะกลมไว้จากโรงงานเลยค่ะเนาะ การันตีให้ เขียนลงในใบจองครบนะคะถ้าลูกค้าตรวจพบรถมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเฮารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะเนาะ นี่ค่ะเบิ่งบ่มีขยับนะคะเนาะ คันขยับก็อาจจะมีการชนหรือว่ามีการเฮ็ดสีนะคะของเฮายังเป็น สีบ่มีรอยขันพี่น้อง จ้าโอเคไล่มาเรื่อยๆค่ะมาในส่วนของด้านหลังเนาะไล่เบิ่งสีกันไปเนาะค่ะเนาะ เบิ่งในส่วนของไฟถ่ายนะคะไฟถ่ายเขาเจ้าก็ยังสวยใสเงางามนะคะวิ่งวิ่งเลยตัวนี้นะคะสามารถปรับ ปุ่ม ถ่ายฝาถ่ายเปิดจากฝาถ่ายจากกุญแจรีโมทได้เลยค่ะค่ะมาเบิ่งในส่วนตะเข็บด้านท้ายเนาะค่ะเนาะพี่น้องอยู่ครบนะคะเนาะ ค่อยๆค่ะค่อยๆให้ซูมเนาะ โฟกัสต้องใส่มือชี้นำ นี่ค่ะ ตะเข็บของเฮาอยู่ครบเบิดทุกจุดค่ะพี่น้อง ได้รถสวยแน่นอน เบิ่งไปเรื่อยๆฝากระโปรงนะคะเนาะเอ้ยฝาท้าย ค่ะ ท้ายนะคะ เล็บยิกขาวเนาะพี่น้องเนาะคือฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยโอเคค่ะน้องละมาเบิ่งในส่วนของ พวกยางอะไหล่กันนะคะเนาะไล่ลงมาเรื่อยๆ ยางอะไหล่ของเฮาก็อยู่ครบแม่แรงอยู่ครบนะคะเบิ่งในส่วนของด้านท้ายค่ะโต๊ะถัง สีนี่ยังเรียบอยู่นะคะสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะเนาะเนี่ยเบิ่งรอยเม็ดอาร์คเลยค่ะ ไล่ไปเข้าไปข้างในเลยค่ะ บ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะพี่น้องเนาะของเฮาคัดรถสวยคัดเกรด คัดสภาพอยู่แล้ว เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหลังจากที่เราเบิ่งภายนอกกันแล้วเดี๋ยวเราสิเข้ามาเบิ่งภายในกันเนาะค่ะเนาะเริ่มจากเบาะหนังที่เราเห็นได้ชัดเลยนะคะเบาะหนังคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะสเปคเดิมจากโรงงานนะคะเบิ่งคอนโซลกันต่อนะคะเนาะคอนโซลของเราก็จะเป็น สีดำตัดครีมนะคะคอนโซลนี่ยังบ่มีรอยขีดข่วนนะคะเนาะมีแอร์แบ็กแอร์แบ็กก็มีแอร์แบ็กเก้าลูกนะคะพี่น้อง ปลอดภัยไว้ใจได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวให้น้องละแพนเบิ่ง คอนโซลข้างในครบก่อนนะคะเนาะ โอเคค่ะ จ้าโอเคเริ่มจากในส่วนของ วิทยุนะคะเนาะวิทยุตัวนี้ก็เป็นวิทยุนะคะเปิดใช้งานได้ปกติเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ นะคะ
ผู้ทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงประเภทกิจการบริการ
ถัดมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ AUX USB นะคะ AUX USB นะคะพี่น้องสามารถชาร์จแบต ฟังเพลงจากโทรศัพท์เราได้นะคะถัดลงมาเรื่อยๆค่ะตัวนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ก็จะเป็นระบบ manual นะคะเนาะสามารถปรับความ แรงพัดลมปรับทิศทาง ของลมได้นะคะบ่ว่าสิเป่าหน้าเป่าหน้าเป่าขานะคะเป่าขาอย่างเดียวนะคะเนาะ มีหลายอย่างให้ปรับนะคะ <laughs> แต่พี่น้องสิปรับเอาเลยค่ะแล้วก็มีไฟ12โวลต์นะคะ ชาร์จแบตได้ถัดมาเรื่อยๆส่วนของเกียร์นะคะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้กรอบเกียร์นะคะมีกรอบโครเมียมตัดมาให้นะคะนะเบิ่งค่ะสวยงามขนาดสำหรับลูกค้าสิแบบอ้าวสิเข้าเกียร์ N ยังไงเนาะมันบ่มีปุ่มกดนะคะวิธีการนะคะกดตรงนี้จากกุญแจนะคะเนาะ
ลงมานิดนึงลูก
วิธีการนะคะกดปุ่มนี้มันจะมีแบบว่า push เข้ากับกดนะคะแล้วก็ดึงกุญแจออกมาเนาะเสียบเข้าไปตรงนี้เลยค่ะหูนี้เนาะพี่น้องก็ดึงเกียร์มาที่เกียร์ N เลยนะคะ ได้แล้วค่ะ มันก็จะเป็นสิเฮ็ดให้รถเฮาเข็นได้เนาะ ง่ายๆสะดวกสบายพี่น้องเนาะ โอเคมาในส่วนของพวงมาลัยค่ะน้องละ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านเนาะจับถนัดกระชับมือเนาะมีระบบ เพิ่มเสียงลดเสียงปรับคลื่นนะคะปรับโหมด ปิดเสียงได้นะคะนะมาในส่วนของโต๊ะ push start นะคะตัวนี้เป็นกุญแจ push start นะคะบ่แม่นกุญแจไขเอาเนาะ push start smart entry push start smart entry คือตัวนี้เลยค่ะแล้วก็กระจก เขาก็จะให้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งเบิดเลยเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะหลังจากที่เราเบิ่งภายนอกภายในกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราสิพาลูกค้าไปเบิ่งของเครื่องนะอันนี้คือหัวใจหลักของรถยนต์เลยเนาะค่ะเนาะไปเลยละค่ะโอเคตามเขามาเบิ่งไกลๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากที่ฝากระโปรงกันเลยนะคะเนาะฝากระโปรงตัวนี้ฝากระโปรงน็อตของเฮาก็ยังบ่มีขยับเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งเลยค่ะบ่มีรอยขันเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอเคเม็ดอาร์คอิหยังอยู่ครบนะคะเนาะ ไล่มาเรื่อยๆไล่ขึ้นมาเหรียญบาทก็อยู่ครบเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ วิธีการเบิ่งง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แผ่นมอก สติกเกอร์อิหยังอยู่ครบนะคะเนาะแล้วก็ ไล่มาค่ะน้องละ เหรียญบาทนะคะ ของเฮานะคะลูกค้าอยากให้มั่นใจรถของเฮานะคะเพราะว่าของเฮาอ่ะมีประสบการณ์ในการดูรถ มากกว่า20ปีนะคะแล้วของเฮาอยู่ในกลุ่มสมาคมผู้ค้ารถมือสองนะ แล้วก็ค่ะถัดมาเรื่อยๆค่ะมาเบิ่งในส่วนของ แก้ม มาเบิ่งในส่วนของแก้มนะคะ แก้มซ้ายนะคะเนาะแก้มซ้ายของเฮาก็เดิมเดิมทุกจุดนะคะเนาะ ไล่ไปไล่ไปแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ นี่ค่ะ ตัวอักษรอยู่ครบนะคะนะ สียังแบบสีเดิมจากโรงงานเนาะค่ะเนาะปะเม็ดปั๊มอยู่ครบค่ะพี่น้องไล่ให้เบิ่งทีละเม็ดเลยก็ได้นะคะเนาะ นี่ค่ะ ตัวอักษรอยู่ครบไล่ไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ครบ ลูกนี่กลมดิกเป็นอย่างเลยบ่มีบูดเบี้ยวนะคะเนาะ โอเคค่ะนะเบิ่ง นะคะ บ่ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่น้อง นะ จ้ะ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ครบนะคะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งของเครื่องแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราเฮามาทวนรายละเอียดกันอีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะว่า เฮาสิสามารถมาเบิ่งรถได้อยู่ไสเนาะ นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถมาเบิ่งกับเฮาหรือว่ามาทดลองขับได้ที่รามอินทรากม7นะคะเต็นท์ วายพีพี Auto นะคะ ของเฮาอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ อยู่ระหว่างรามอินทรา67 กับรามอินทรา69 นะคะ อยู่ระหว่างรามอินทรา67 กับ 69 นะคะสำหรับลูกค้าอยากโทรมาสอบถามนะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0858120888 เบอร์นี้เลยนะคะ ติดต่อน้องกุ้งมาได้เลยนะคะเนาะ แล้วก็โปรโมชั่นของเฮานะคะ ที่ลูกค้าเบิ่งมาจาก YouTube ก็จะมีนะคะน้องกุ้งจัดเต็มไปให้เลยค่ะ จะมี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนออกรถนะคะ แล้วก็ น้ำมันเต็มถังเนาะค่ะเนาะบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีนะคะ อีกมากมายหลายอย่างค่ะพี่น้องอยากให้เขามาเบิ่งรถกันเนาะในส่วนของแถมน้องกุ้งจัดให้เต็มอยู่แล้วนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเฮานะคะสำหรับมื้อนี้น้องกุ้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ